สวัสดีค่ะ KruDuan นะคะ วันนี้มากันในหัวข้อ คนสวยจะได้อภิสิทธิ์ เชื่อไหมคะว่าคนสวยเนี่ยจะได้อภิสิทธิ์มากกว่าคนอื่น KruDuan เป็นหนึ่งคนนะคะ ที่เชื่อมากๆเลยว่าความสวยของเรามันจะทำให้เราได้อภิสิทธิ์มากกว่าคนอื่น เพราะอะไรคะ เพราะว่าหนึ่งละค่ะ เราจะเป็นที่สะดุดตาของคนทุกคน ทุกเพศแล้วก็ทุกวัยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นความสะดุดตาของคุณ มันจะทำให้คุณได้สิ่งที่คุณต้องการมาโดยง่ายดายค่ะ คุณลองนึกภาพนะคะ หากเราไปในสถานที่ต่างๆ แล้วคุณสวยและคุณกล้าที่จะเดินเข้าไป รับรองค่ะ ว่าคุณจะได้สิทธิ์ก่อนคนอื่นอย่างแน่นอนนะคะความสวยที่KruDuanว่านะคะ มันไม่ได้หมายถึงว่าคุณเกิดมาแล้วหน้าตาคุณจะต้องสวยมากมาตั้งแต่เกิดนะคะ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น เพราะเดี๋ยวนี้นะคะ เราทุกคนสามารถสวยได้ค่ะ สวยอย่างไรคะ เราก็มีเครื่องสำอาง เรามีคลินิกนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถ แต่งกาย แต่งหน้านะคะ และที่สำคัญแต่งนิสัยของคุณด้วยนะคะ คุณจะสวยยิ่งขึ้นไป คุณไม่ต้องกลัวว่า อืม ไม่มั่นใจฉันไม่สวยนะคะ คุณแค่แต่งหน้าเบาๆก็พอนะคะ ไม่ต้องเยอะ เอาตามความมั่นใจของคุณ เราค่อยปรับตัวเองไปเรื่อยๆ ค่อยศึกษาว่า อืม การที่จะทำให้ตัวเองดูดีเนี่ยมันจะต้องทำอย่างไรบ้าง เอาแค่ด้านร่างกายก่อนนะคะ ว่า เอ้ย เราจะต้อง ใส่ชุดอะไรนะ วันนี้เราถึงจะสวย ชุดแบบไหนที่เหมาะกับคุณ ผม แบบไหนที่เหมาะกับคุณ แต่งหน้าโทนสีอะไร ใส่ต่างหูอย่างไร ปากสีอะไร นาฬิกาสีอะไรนะคะ คุณลองไปนั่งดูกับสิ่งที่คุณชอบ และมันเป็นสิ่งที่เข้ากับคุณนะคะ ชุดหรือเครื่องประดับต่างๆ ที่มันจะทำให้คุณโดดเด่นขึ้นมา มันจะต้องบวกกับความมั่นใจของคุณด้วย ถ้าหากว่าคุณซื้อมาประโคมประโคมมา แต่คุณก็ไม่กล้าใส่มัน นั่นไม่มีความหมายเลยค่ะ มันจะต้องกล้าด้วยนะคะ เพื่อทำให้คุณดูดีขึ้น คุณอย่ากลัวเพื่อนจะมองแตกต่างไปจากเดิม สิ่งที่พัฒนาให้ดีขึ้น ย่อมเป็นสิ่งที่ดีกับตัวคุณและคนรอบข้าง คุณอย่าไปซีเรียสนะคะ ค่ะ สำหรับความสวยของเรานะคะ มีประโยชน์อย่างไรอีกบ้าง ความสวยของเรานะคะ มันจะทำให้คุณนะคะ ได้รู้จักคนที่มากยิ่งขึ้นนะคะ จะมีคนทั้ง เพศเดียวกันและเพศตรงข้ามดึงดูดคุณเข้ามานะคะ เพราะความสวยของคุณมันจะทำให้คุณเนี่ยเป็นที่สะดุดตาอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็เป็นที่อยากรู้จักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็แล้วแต่นะคะ รวมถึงหากถ้าคุณมีความสวยนะคะ มันจะทำให้คุณสามารถเลือกคบคนได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกคบเพื่อน เราสามารถจัดสรรได้เลยค่ะว่าเพื่อนคนนี้ไม่ดีนะ คนนี้มันไม่ตรงกับจริตฉัน ศีลไม่เสมอกัน ฉันไม่เอาได้ไหมนะคะ อุ้ยคนนี้ดีจัง ฉันคบคนนี้แล้วกัน เพราะว่าคนเข้ามาหาคุณเป็นจำนวนมาก คุณมีสิทธิ์เลือกแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ คุณมีจะมีความสุขที่สุดค่ะ ถ้าคุณสวยนะคะ คุณลองสวยดูนะคะ เชื่อ KruDuan ว่าความสวยไม่มีพิษ ไม่มีภัย มีพิษอยู่นิดเดียว อาจจะมีเพื่อน เอ้ย รู้สึกอิจฉาเล็กๆเบาๆนะคะ แต่นั้นมันเป็น มันเป็นเรื่องของเขาแล้วนะคะ เขามีหน้าที่ทำให้สวยขึ้นนะคะ ไม่ได้มีหน้าที่มานั่งอิจฉาเรานะคะ ความสวยที่ KruDuan บอกมาทั้งหมดนะคะ มันจะต้องอยู่ภายใต้ของด้านรูปร่างหน้าตา ต้องสวยค่ะ การแต่งกายต้องดูดีค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีมารยาท มารยาทสวยเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดยิ่งกว่ารูปร่างหน้าตา ต่อให้คุณมีรูปร่างหน้าตาที่สวยขนาดไหน แต่นิสัยและมารยาทของคุณไม่สวย คุณก็ไม่ได้เป็นที่ยอมรับว่าคุณสวย มันจะทำให้คุณด้อยค่าลงไปอีกค่ะ แต่ถ้าหากคุณหน้าตาไม่ได้ดีมาก แต่คุณเสริมเติมแต่งแต่งกายดูดี แต่งหน้าเบาๆนะคะ จะทำให้คุณเนี่ยยิ่งสวยมากยิ่งขึ้นหากมารยาทและนิสัยของคุณดีไปด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ มันประกอบด้วยหลากหลายองค์ประกอบของความสวย ลองไปสวยกันดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามใน YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม บ๊ายบายค่ะ